สวัสดีครับ Squad Channel นะครับในวันนี้ผมได้รับเกียรตินะฮะได้มา สอนในการ แข่งรถให้กับเยาวชนนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เราก็ค่อนข้างตื่นเต้นได้รับเกียรติจาก ท่านผู้ใหญ่ที่แบบโอ้โหสุดยอดมากนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณณที่นี้เลยละกันนะครับก็เดี๋ยวเราไป ดูนักเรียนของผมกันเลยดีกว่านะฮะว่า นักเรียนของเรานี้จะได้รับความรู้อะไรเกี่ยวกับทางผมไปได้บ้างนะครับ ในเรื่องของการสอนในครั้งนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อยนะครับผมกะเน้นไปให้นักเรียนที่ได้เรียนรู้ถึงทฤษฎีเบื้องต้นนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปจนถึง การขับแข่งจริงนะครับเราจะมีการทดสอบจริงนะครับให้ทุกท่านได้ทราบนะครับแล้วว่า จะเป็นในรูปแบบไหนนะครับก็จะมีนักแข่งในวันนี้ก็จะมี2คนนะครับมีผมกับน้องอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอ ติดตามเจอน้องเขาอีกคนหนึ่งน้องก็จะเป็นน้องอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบเก่งมากพอสมควรนะครับแต่ว่าทีมแข่งของเชลค่ะใช่ครับเขาจะอยู่ในทีมแข่งของเชลโตโยต้าทีมโตโยต้านะครับแต่ของผมเองจะเป็นในทีมของผมเองนะครับ Squad แล้วก็ ISM นะครับนะประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามเลยแล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยที่จะไปพบกับสิ่งดีๆและ สาระเรียนรู้ในวันนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะซีเรียสมากครับวันนี้
ขอเชิญคุณพ่อ
ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากค่อนข้างที่จะซีเรียสมาก
ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากครับ
นี่โอ้โห ดูชุดซะก่อน นี่
สวัสดีครับเด็กๆใครทายถูกบ้างว่าคุณพ่อใส่ชุดอะไรมา ตำรวจ
ตำรวจ
ครับผมคุณพ่อเป็นอาชีพ ไม่ใช่เลย อาชีพนักแข่งรถนะครับเป็นอาชีพนักแข่งรถยนต์นะครับทางเรียบครับผมครับผมคุณพ่อชื่อคุณพ่อปั๊บนะครับเป็นน้องเป็นคุณพ่อของนายตัสครับผม
คุณพ่อปั๊บใช่ไหมครับ คุณพ่อบอกว่าเป็นนักแข่งรถสายแว้น นะไม่ใช่แข่งบนท้องถนนอันนั้นพวกเด็กแว้นคุณพ่อปั๊บ เป็นนักแข่งรถเดี๋ยวเราอาจจะมีโอกาสได้ไปชมว่าคุณพ่ออาจจะลองให้ นั่งรถแข่งดู โอเคนะครับสี่แล้วต่อไปอาชีพที่5แล้วนะครับ
เยาวชนเป็นไง เยาวชนเด็กรุ่นใหม่นะครับเราก็จะพาไปที่สนามแข่งรถของเราแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่า เด็กๆจะให้ความร่วมมือกันขนาดไหนนะครับจะตื่นเต้นและสนุกกันขนาดไหนนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเราได้มาสนุกแล้วกันนะ
มาให้ความรู้
มาให้ความรู้
เยาวชนเยาวชน
เยาวชนเลย นะฮะแต่เดี๋ยวกูกลับไปต้องไปแก้ชุดหน่อยแล้วนะรู้สึกว่ามันฟิตเหลือเกิน
มันโหดนะพี่
ไม่ใช่โหดก็ไปแก้จากฮิปฮอปวันนั้นมาให้มันเดฟไงพอคราวนี้มันเดฟเกินเลยไง
อ๋อ สรุปเดฟไป
น้ำหนักขึ้น อึ๊บลำบากหน่อยลูกอ่ะ ไง ดีไหม ต่อมาค่ะ รองเท้าแข่งรถนะคะ รองเท้าทั่วไปภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร shoes ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับแข่งรถจะมี racing shoes นะคะจะมีคำว่า racing ขึ้นมาข้างต้นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราโตเราก็จะมีแรงนะลูก
เสียงเริ่มแปลกๆแล้วตอนมือลงอ่ะ
กลุ่มแรกที่เรายังจะแอบเกรงๆหน่อยเพราะยังไม่ได้เตรียมอะไรมานะฮะในเรื่องของการเรียนการสอน
แต่ถ้าครบสองตอนนี้มาแล้ว
<laughs> มาแล้วนะฮะกลุ่ม2เริ่มมาแล้วนะฮะตอนนี้อารมณ์มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมีเชื่อผมนะเดี๋ยวคอยดูติดตามนะจะมีเด็กหัวโจกสักหนึ่งตัวไหม
อืม แบบปีดๆหน่อยอ่ะ
<laughs> ปิดๆหน่อยแบบว่านั่ง
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
นิดนึงนิดนึง หมวกกันน็อกเนี่ยก็ เอาไว้ safety นะครับในการแข่งขันที่จะต้องมีนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดนะครับชุดที่กันไฟหมวกกันไฟรองเท้ากันไฟถุงมือกันไฟนะครับผมนี่ก็คือหมวกกันน็อกอีกหนึ่ง safety เลยคือฮานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันกระแทกแล้วก็กันที่หมวกกันน็อกจะไม่ ลองดูนี่คือรถแข่งนะ
แล้วมีหน้ายิ้มด้วย
มีหน้ายิ้มด้วยใช่ลูกหน้ายิ้ม
หน้ายิ้มคนสวยน่ากลัว
สวยไหม วันนี้คุณพ่อได้เตรียมคำศัพท์มานะครับเป็นคำศัพท์ของคำศัพท์ทั่วๆไปที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้นะครับผม โอเคอย่างเข็มขัดนิรภัยนะครับเข็มขัดนิรภัยชื่อภาษาอังกฤษมีใครพอจะทราบบ้างไหม อะไรนะ อ้าวเงียบเลย seat belt นะครับ seat belt เวลาขึ้นรถคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกคนต้องรัด belt กันทุกคนนะครับผม seat belt รัดเข็มขัดใช่ภาษาอังกฤษ seat belt นะครับ seat belt นะ เบาะนะครับเบาะสำหรับรถแข่งอย่างตัวนี้นะครับไม่สามารถปรับได้นะครับเรียกว่า bucket seat นะครับ bucket seat นะครับ ล้อภาษาอังกฤษใครทราบไหม ฮะ ไม่ใช่ wheels นะครับพูดตามได้ไหมล้อ
วิว
wheels นะครับTires พูดตาม tires โอเคดีมาก
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกใช่ในการแข่งขันเราสิ่ง safety ที่เราจะต้องมีคือหนึ่งเลยคือหมวกกันน็อกนะครับมี HANS นะครับมีชุดนะครับรองเท้าถุงมือนะครับสำหรับนักแข่งที่จะต้องมี นะครับแล้วก็จะต้องเป็น ชุดกันไฟทุกอย่างจะต้องเป็นกันไฟทั้งหมดนะครับผม นี่คือหมวกกันน็อกนะครับอันนี้คือ HANS ก็คือตัวกันกระแทกนะครับหรือว่ากันคอบิดคอเบี้ยวนะครับตัวนี้ก็คือจะล็อกอยู่ท่านี้เพื่อไม่ให้ประคองคอไม่ให้ ไปทางไหนเพื่อไม่ให้คอหักนะครับ กันไฟมีขนาดบางนะครับแล้วก็สามารถจับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จับพวงมาลัยกระชับนะลูกนะเดี๋ยวแบ่งกันต่อไป แบ่งกันต่อไปลูกครับ เคยดู เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม ไป มีแค่ฝั่งเดียวลูกระวังหัวโขกนะ
อันนี้คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไร อันนี้เป็นท่อน้ำเปล่า
แอบ ไม่ใช่เป็นท่อลมครับลูกเอาไว้เอาลมเข้าไปข้างในตัวรถลูก
อันนั้นคืออะไร
ไหนครับ
นั่นแหละเต้นเปล่า
อ๋ออันนั้นผ้าคลุมรถเฉยๆลูกขยะอะไร
มันเต้นเลยอ่ะ
เหมือนเต็นท์เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
มาดูข้างหลังรถดิ เฮ้ยข้างหลังรถไม่มีอะไรอะไรอ่ะ
พัดลมลูก
เฮ้ย
Yuta, go there now. You go there now.
ใส่เลย
<laughs>
ไปสำหรับเด็ก อนุบาล3แล้วนะครับตื่นเต้นไปกว่านั้นตอนนี้ก็คือเด็กอนุบาล1กับอนุบาล2กำลังมานะดูดิว่าเด็กๆจะรู้จักอาชีพนักแข่งรถบ้างไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกันเนี่ยเดินมากันแล้วนู่น ตัวน้อยๆ เลยใช่ไหม ก็นี่คืออุปกรณ์ safety นะครับจะมี roll bar ด้วยนะนี่เห็นไหมมีเหล็กอยู่ข้างหลังนี่เห็นไหม เหล็กพวกนี้ก็คือเอาไว้กันกระแทกนะครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าเกิดว่าพลิกคว่ำมา roll bar ตัวนี้จะคอย safety ให้กับนักแข่งนะครับผม ไม่ให้หลังคายุบนะลูก ยังไง ขาถึงยัง ขาถึงยัง
ไม่ถึง
ยังไง มีนัก ครับ โอเค <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม มาตัดมา โอเคต่อไปเลยตัดเร็วมาไป โอเค ได้ นั่งฝั่งนู้นเลย ปีนไปนั่งฝั่งนู้นเลยดูกันใกล้ๆนี่ดูกันใกล้ๆนะครับการพลิกคว่ำนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับจะไม่มีปัญหากับนักแข่งนะครับผมแล้วก็ดับเพลิงถังดับเพลิงโอเค ให้เพื่อนดูก่อน
ยิ้มก่อน
<laughs>